ไปเลยลูก
ไม่มีอะไรนะ
ตกใจหมดเลยเหรอลูก
โอ้ยไอ้ตัวใหญ่ว่ะ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยน้ำก็มีตกใจหมด
เออเขาเล่นวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ ว่าใกล้จะเสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะเท่าไหร่ก็จะไม่ขอแบบพร่ำเพรื่อเนาะก็ตอนแรกก็คิดว่ามันเคยหายไปแค่วันสองวันก็กลับมาเนาะนี่ก็รอจนสี่วันห้าวันแล้วก็ยังไม่กลับมาพรุ่งนี้แหละแม่ดาจะออกไปตามหาออกไปถามเพื่อนเพื่อนบ้านแถวละแวกใกล้เคียงว่า
ตรงไป ตรงกัน
เคยเห็นมีบุญไหมนะคะมาแถวนี้ไหมนะคะ
เอ๊ะ
จ๋า
เอ๊ะมันขูดหนูอ่ะ
หนูไปจับมันเหรอลูก
ไม่ได้จับ แต่ว่าหนูเล่นกับมันแล้วมันกำลังจะขูดแต่ว่าหนูเล่นกับมันอย่างนี้แล้วมันก็ขูดเลย
อ๋อ อืมอ๋อคือมันตกใจเนาะ
มัน มันกำลังจะขูดนะแต่ว่ามัน แต่ว่าหนูเอามือมาตรงนี้แต่ว่ามันไม่โดน
ค่ะเอออย่าเพิ่งจับมันเดี๋ยวเอาอาหารให้มันกินค่อยจับเนาะ
ตัวมันใจดีเหรอคะ
ค่ะถ้าเอาอาหารให้มันกินมันก็ใจดี เข้าเสร็จหรือยังคะห้องน้ำน่ะ
ฮะ
เสร็จหรือยังคะห้องน้ำน่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
มาช่วยเด็ดอันนี้ช่วยเบดาหน่อย
ได้ไฟ
นะขึ้นมาเร็ว อึ๊บอืม
อืมเละ
เอารูดใส่ เออนั่งสวยๆนะคะคนสวยต้องนั่งสวยๆเอออุ้ยเชี่ย
นี่ โอ้ยติดมือ
หืม
ติดมือ
ติดมือเหรอคะ
อ้าว
อืมอืมเออเด็ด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 นั่นแหละ เด็ดใส่เนี่ยเนี่ยเออแล้วเราก็เอาไปต้ม
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม เนี่ย
อืม อันนี้ใช่ไหมพี่ดา
ค่ะรูดเอาเลยลูก
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะนี่รูดเอาใบมันนะลูก
อันนี้เอาไปทิ้ง
อันแก่ๆไม่เอานะคะเอาแต่อ่อน
อันนี้ใช่ไหม
ๆอืม
นี่ ไม่ง่ายไม่ง่ายที่เธอไม่ง่ายที่ไหน
นี่นี่นี่เอายอดใหญ่ๆนี่เอา
โอเคค่ะ
ยอดใหญ่ๆไป
นี่ทุกคน เอาให้มาไปไหนค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ไม่ได้ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ภาษาเก็บมาให้
ภาษาเก็บมาให้เหรอ
ค่ะ ก็จะต้มไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเก็บเลย
อันแก่ๆไปทิ้ง
เอายอดมันทิ้งทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงยอดอ่อนๆมันนี่เด็ดเอาเลยนี่นี่อันนี้ลูกนี่นี่ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้นี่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 เออนั่นแหละ
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะนั่นแหละค่ะอ่อนๆเออใส่เลย
ทำไมไม่เอานี้อ่ะ ใช่เหรอ
ใส่เลย
แล้วไหนบ้างอ่ะ
ก็นี่ไงยอดมันลูก
นั่น
ยอดอ่อนๆเด็ดเอาเลยนานแล้ว
นี่ อันไหนอีกคะ
นะหมดแล้วค่ะ
เอาไหนอีก
ค่ะนั่นแหละเอาเลย
อันไหนคะ
หมดเลยนี่
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้อันนี้มันแก่แล้วไม่เอาอันนี้รูดเอาหมดเลยลูก นะ
นี่
น่านมีน้อยมาช่วยละเสร็จแล้ว ไม่งั้นเราไม่เสร็จสักทีเอาเลยลูกเอาเลย
นี่ล่ะ นี่แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้ามีน้อยไม่มาช่วยนะแม่ดาก็ง่วงนอนแล้ว
ไม่ได้อันไหนอันที่มันเนียน
เอาหมดเลยค่ะเอาหมดเลย
อันไหนที่มันเนียนนั่น
อันไหนที่มันอ่อนๆเอาหมดเลยค่ะ เนี่ยเราก็เก็บนะทีนี้
โอ้ย
นะรูดให้หมดนะเดี๋ยวสองอัน เดี๋ยวไปทาอ่านเม้นก่อน
อันใช่ไหมคะ
ยอดมันเด็ดเอาเลยลูก
อันไหนคะ
เนี่ยเนี่ยยอดมันอ่อนๆเด็ดตุ้ยเลย
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะ หนูได้ยินเสียง เสียงเสียง
เสียงอะไรคะเสียงมันเดือด
เสียง เสียงมันเดือด
โอ้
หรือว่ามัน
มันเป็นยังไง
หรือว่ามันจะเดือดแล้ว
มันเดือดแล้วบุ๊ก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 อยู่ป่ะ โอ้
มันปลาดูโบ๊ะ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  โอเคพี่ดาก็ไปดูสิ
คลิปไม่เด้งหนึ่งไม่ได้แชร์ชุมชน
พี่ดาไปดูสิ
ค่ะสองคลิปหลักร้อยนะคะ
พาไปดูสิพี่ดา
YouTube มันจะไม่ดัน
เบพาไปดูสิ
ค่ะ ต้มน้ำแรกนะคะ เททิ้งไปเลยลูกไม่ต้องใส่นี่ เททิ้งไปเลยน้ำขมๆมันนะมันจะสีเหลืองๆนะไอ้สี มันจะสีเหลืองๆนี่โอ้โหน้ำแดงปัน น้ำแดงปันว่านอีหยังก่อน น้ำแดงปัน
เอ๊ะ
ต้มหักใหม่
ทำไมมันหม้อทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ยมันห่อนลูก มันห่อนมันห่อน
สวนเป็นรอยกัดซอมบี้ด้วย
อ๋อมันดำ เดี๋ยวกระมังไปใส่นะเดี๋ยวไฟจะไหม้นะลูกไปเดี๋ยวเบียบเอาน้ำมาใส่ก่อน น้ำมาใส่น้ำสองนะคะทีนี้
เบสเดี๋ยวหนูเอามาใส่เองเดี๋ยวหนูเอามาใส่
แล้วก็ใส่น้ำสอง
เอามาใส่เอง
ค่ะเออ อ่ะเทใส่ เออ นั่นพอได้ ถอยออกไป
เราไม่ถึง
เราก็ต้มน้ำสองนะคะ ต้มน้ำสองก็เทออกนะคะน้ำสามแล้วก็ ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ค้างทิ้งไว้แบบนี้เลย เรามีฟืนเยอะแยะนะคะ เรามีฟืนเยอะแยะเพราะว่าเศษไม้นะคะที่เรารื้อออกจาก เศษไม้ที่เรารื้อออกจากเขาทำอะไรนะเวลาเขาเอาต้นไม้มาปลูกเนาะเขาก็จะมีไม้ค้ำนะคะ ไม้ค้ำยึดหลักยึดนะ เราก็รื้อออกไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนนะคะเพราะว่าทิ้งไหนมันก็อันตรายมันมีแต่ตะปูนะคะ เราก็เอามาทำฟืนนะคะ พอทำฟืนพอไฟไหม้ไม้หมดแล้วนะคะตะปูมันก็กองอยู่เนี่ยเนี่ยกองอย่างนี้เราก็เก็บ ทิ้งขยะได้เนาะ ดีกว่ามันอยู่ในไม้อันตราย มันไปทั่วที่ เราก็จะได้ย่อยสลาย ไม้ไปด้วย นะไม้ก็จะหมดไป ไม่งั้นก็จะกองเกะกะเรี่ยราด ไม่ดาง่วงแล้วนะแต่ว่าไม่ดายังต้มนางเหล็กอยู่ต้มคุณเหล็กอยู่ โอ้ย
ลืมไปว่า ว่าบิดาจะ ต้อง ต้องเป็นฝ่ายกิน บิดาต้องเป็นฝ่ายกินนะ
ไม่ทำอะไรแล้วจะนอนละ ตาจะหลับละ ตาก็จะหลับยายก็จะนอนละ
ดู
เสร็จแล้วยังคะ
นี่ค่ะ
อ่านไม่ค่อยออกค่ะ
กำลังจะเสร็จแล้ว
ไหว้ครูอ๋อทำพานไหว้ครูประจำปีของ
นี่ แล้วเราก็
ลูกศิษย์อ๋อ
นี่ค่ะทุกคน
อ๋อขอบคุณแอดมินทันตะวันนะคะ
อันนี้มันเป็นสีขาวนะคะทุกคน สีขาวมีเพิ่มก่อนนะ
อืม
เวลาค่ะ
ตามนี้นะคะค่ะ
หนูอ่ะจะทำรูปหัว
หนูอะไรคะ ตามันตาไม่อยู่แล้วตาจะหลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ
ใจ เบสหนูจะทำรูปหัวใจ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำก่อนค่ะน้ำสองนะคะก็จะนอนแล้ว
โอ้ย ไม่ได้
มีน้ำก็เตรียมตัวเข้านอนนะลูกเบดาก็จะนอนแล้วไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนน้ำก่อน
นี่ไงหัวใจเป็นอย่างนี้นี่มันรูป
ตาไม่ไหวแล้ว ยายเอ้ยตาไม่ไหวแล้วตาจะหลับแล้ว เราเปลี่ยนน้ำสองนะคะน้ำสามเราก็ทิ้งไว้เลยนะคะเนาะ
แฟมิลี่
เดี๋ยวมันก็จืดเอง ต้มขี้เหล็กถ้าเราจะแกงวันนี้เราต้องต้มไว้ ถ้าแกงวันนี้ไม่ได้กินหรอกมันขม ถ้าเราจะต้มไว้ถ้าเราจะกินไว้นะ อย่างน้อยแม่ดาไม่เคยต้มแล้วแกงเลยนะ ต้องต้มแล้วก็ทิ้งไว้ แช่น้ำเย็นไว้ก็ได้นะพี่ ถ้าเราต้มสุกแล้วนี่แช่น้ำเย็นไว้เดี๋ยวมันก็จืด น้ำที่สามนะคะ น้ำที่สามแม่ดาเขาจะปะไว้ยังสี่ละค่ะ เออปะไว้ยังสี่ละ เพราะว่าเราไม่ได้รีบร้อนที่จะแกงเนาะ เราจะแกงโอ้อีกนาน พรุ่งนี้ ย่าชีก็ต้มย่าชีก็จะแกง อันนี้ต้มใส่ตู้เย็นไว้ จะได้ของ จะได้ของที่ภาษาเอามาฝาก พริกถั่วของเราก็จะงาม ถ้าแมลงหนีไปนะคะ ไปไหนลูก ไปไหนคะเอาพัดลมมือถือ จะถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะได้นอนแล้วนะ เอฟ ซี นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแอดมินมากค่ะ ระบายสีสวยจังเลย เปลี่ยนสีอื่นบ้างลูกสลับสีเอาผมมันบ่
นี ว้า
โอ้ มินน้อยฉลาดมากเลยมีพัดลมมือถือ
ว
เปิดมีหน้าเราถึงได้เย็นให้แม่ดายินด้วยสิ สวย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  มินน้อยมีความสามารถมีความตั้งใจ มีสมาธิ
อันเจ้าชายอันนี้ อันนี้อ่ะเป็นผู้หญิงผู้หญิงต้องใส่
เป็นเจ้าหญิง
ใช่ค่ะเจ้าหญิง
ค่ะ
เขาคุยกันอยู่
ค่ะ
ว่าจะพาเรือไป แล้ว ตอนกลับบ้าน กบก็กระโดดที่
อ๋อกบก็กระโดดลงน้ำเลยลูก
แล้วมันก็ไม่ใช่นะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
แล้วมันก็กลับพายเรือแล้วมันก็
สวัสดีค่ะคุณ คุณอะไรมินน้อยยังไม่นอนเลยนะคะ
หนูมาระบายสีค่ะ
หนูมาระบายสีค่ะหนูเดี๋ยว
เจ้าชายจะต้องใส่
เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วเบดาก็จะไปเทน้ำอีกรอบสองก็จะไปนอนแล้วค่ะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
เจ้าชายใส่แบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเจ้าชายเขาเป็น
ขออนุญาตนะคะพี่น้องทุกท่าน